สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนัสสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องขาเวลาเช้าเช้าตื่นขึ้นมาเป็นเวลากาแฟนั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องกับพี่น้องขาแล้วก็หยิบยกประเด็นดังที่สังคมยังมีความสนใจตามกระแส วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกกรณีของน้าแตค่ะพี่น้องขาน้าแตมีการโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ สิ่งที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อก็คือน้าแตโพสต์ยอมใจจริงๆคือใครหนอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นที่อย่างที่โด่งดังกันช่วงนี้ก็เกาะติดสถานการณ์สี่กอตลอดนะพี่น้องเนาะว่าจะมีการเกิดอะไรยังไงขึ้นเป็นตามข่าวอะไรยังไงหรือเปล่าขณะเดียวกันทางน้าแตเองค่ะพี่น้องค่ะทางน้าแตเองก็มีการโพสต์ ข้อความโพสต์ของน้าแตก็มีการโพสต์อยู่ว่า ควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิวโกหกสังคมกันไปยอมใจจริงๆนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยหยิบยกคำว่ายอมใจจริงๆของน้าแตมาขยายนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะหมายถึงใครเอ๊ะหมายถึงอะไรเหมือนกับว่าน้าแตมีอะไรในในที่รู้ที่เห็นที่ กำกุมความลับอยู่หรือเปล่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่ากับการที่แต่ละครั้งที่น้าแตออกมาทำคลิปหรือออกมาทำการโพสต์มัน <coughs> มันสามารถที่ตีความหมายเป็นในในเป็นสิ่งที่น่าติดตามน่าค้นหากับพี่น้องคะมันเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกก่อนหน้านั้นก็น้าแตมีการพูดไม่ว่าจะเป็นไม้ตะคงตะเคียนอะไรแต่ก่อนที่น้าแตมีการพูดมันก็เป็นจริงตามที่น้าแตพูดอย่างที่ว่าล่ะกับพี่น้องคะกับการที่น้าแตออกมาเปรยๆออกมาพูดออกมาติมาติงออกมาแนะนำอะไรทำนองนั้นก็มีหลายประโยค หลายประเด็นที่น้าแตออกมาแล้วมันก็จะเหมือนกับว่ามันเป็นจริงมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะเหมือนกับว่ารู้อะไรในในแต่เหมือนกับว่าไม่ไม่พูดไม่เปิดไม่เผยมันมีหลายโพสต์ที่น้าแตโพสต์ลงใน Facebook ที่มาดามหน่อยหยิบยกหลายหลายโพสต์เข้ามาทำคลิปอยู่ก็มีเหมือนกันแต่ส่วนมากมันก็พอน้าแตโพสต์นู่นนี่มันก็เหมือนกับเป็นจริงค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราหยิบยกมาคุยกันแต่คราวนี้คำว่าควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิวโกหกสังคมกันไป ยอมใจจริงๆถ้ามาตีความหมายจริงๆแล้วมันก็น่าคิดอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่าอะไรอยากดังอยากดังนี่ควายอยากดังอันนี้มันแปลว่าใครหมายถึงใครแต่โอเคนะเพราะว่าน้าแตเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ กล่าวถึงใครไม่ได้บอกถึงใครไม่ได้โยงถึงใครแต่อย่าเป็นคนร้อนตัวอย่าร้อนตัวไปเองกันแล้วกันแต่น้าแตก็พูดขึ้นมาลอยๆอย่างที่ว่าควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อเพื่อยอดวิว มันก็น่าคิดอยู่นะพี่น้องนะ ควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิว สร้างประเด็นเพื่อยอดวิว สร้างประเด็นเพื่อยอดวิว อันนี้มันก็ เอ๊ะ มัน มัน อันนี้เป็นว่ามาดามหน่อยเอามาวิเคราะห์เอามาวิจารณ์กันแล้วกัน ในส่วนที่บอกว่าควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิวโกหกสังคมไป โกหกสังคมกันไปยอมใจจริงๆเนี่ยน้าแต่จะหมายถึงใครหรือเปล่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองสามอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่แล้วอย่างที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ อันนี้มาดามหน่อย วิเคราะห์กันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นการเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นการ กระแสสังคมก็อย่างที่บอกเป็นการสร้างละครเป็นการสร้างกระแสเป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงเพื่อ สร้างยอดวิวพอเห็นว่ายอดวิวมันตรงมันตกหรืออะไรยังไงแล้วก็จะเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อเรียกกลับคืนเรียกเรตติ้งเรียกยอดวิวกลับคืนมาหรือเปล่าสร้างประเด็นขึ้นมาอย่างที่น้าแต่พูดนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันหรือไม่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าในสิ่งที่เราเห็นในสังคมเห็นทุกคนเห็น กรณีของกกอกสตอรี่เนี่ยมันก็จะมีเห็นนู่นเห็นนี่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสูญเสียฝ่ายถูกสงสัยเองเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นกลางๆนะพี่น้องเนาะมันก็จะมีข่าวนู่นข่าวนี่แต่พอน้าแต่ขึ้นมาโพสต์นี่เราก็สามารถที่จะคิดตามได้ล่ะว่าน้าแต่หมายถึงใครน้าแต่หมายถึงอะไรมาดามหน่อยก็ยังจะมองอยู่เหมือนกันอ่ะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับการที่เกิดเรื่องที่ผ่านมาสองสองเอ้ยอาทิตย์นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่สองอาทิตย์อาทิตย์นี้แหละ ที่ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าหน่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับที่น้าแต่ขึ้นโพสต์นั่นหรือเปล่าเราก็มาติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะคำว่ายอมใจจริงๆน้าแต่ก็จะบ่งบอกอะไรหรือเปล่ายอมใจจริงๆนี่ก็หมายถึงว่าเออมันสร้างได้ทุกเรื่องทุกราวถ้าเป็น เอฟ ซี บางกลุ่มก็คงจะบอกว่าเออแถไปแถมาสร้างนู่นสร้างนี่แถขึ้นแถลงประมาณนั้นน่ะหรือเปล่าครับพี่น้องค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นดังเยอะแยะมากมายโอเคเรามาพูดคุยกันในในการไลฟ์สดรอบต่อไปนี่ก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ